แรนดอมหนึ่งนาทีมีคำตอบกับ Minerva Tarot พลังงานชีวิตของคุณ ช่วงเวลานี้นะคะกำลังเข้าสู่จุดเปลี่ยนของชีวิต อะไรเดิมๆนะคะกำลังจะเปลี่ยนแปลงไป พลังงานของคุณตอนนี้คือพลังงานหยาง การผลักดันไปสู่เส้นทางที่ใช่ การเข้าสู่ความยุติธรรม ความสมดุล การเคลียร์นะคะ สิ่งที่คุณไม่กล้าพูดไม่กล้าสื่อสาร คุณจะต้องสื่อสารออกมา คุณจะต้องรู้ว่าอะไรที่คุณต้องการ สิ่งเหล่านี้จะนำพาไปซึ่งความสมดุลในชีวิตและจิตวิญญาณ การเชื่อมต่อกับ Higher Self การเชื่อมต่อกับตัวตนที่สูงกว่าของคุณ เรื่องราวตรงนี้นะคะ ไม่มีวันจบสิ้น มันคือการเรียนรู้ตลอดทั้งชั่วชีวิตของคุณเลยนะคะ การทิ้งสิ่งที่ไม่ใช่ เพื่อไปต่อกับสิ่งที่ใช่กว่า เรื่องนี้ต้องเรียนรู้แล้วก็พัฒนาเสมอค่ะ ชีวิตของคุณตอนนี้มีพลังงานในการผลักดัน การเรียนรู้ตรงนี้อย่างมากเลยนะคะ คุณกำลังเข้าสู่ความสุขอย่างแท้จริง ความสมดุลอย่างแท้จริงจากภายใน ปรึกษาดูดวงทักทายมาได้แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ